สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ในยุคปัจจุบันที่การซื้อขายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวทำให้ผู้คนมักชื่นชอบการช้อปปิ้งออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนที่เงินเดือนออก คุณผู้ชมอาจจะเข้าไปในแอปพลิเคชัน เพื่อดูว่ามีสินค้าอะไรบางอย่างที่จำเป็นหรือเปล่าในการใช้ชีวิต และยิ่งเห็นป้ายเซลล์หรือโปรโมชั่นก็ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการซื้อ โดยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะเสพติดการช้อปปิ้ง และในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกิติการธนอุดม จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่า ภาวะเสพติดการช้อปปิ้งคืออะไร และเราจะเช็คได้อย่างไรบ้างว่าเรามีภาวะนี้หรือเปล่า และจะป้องกันได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์กิติการ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับและหลายคนคุณผู้ชมนะครับคงชอบช้อปปิ้งใช่ไหมครับแล้วการช้อปปิ้งแบบไหนที่เรียกว่าเป็นภาวะปกติ แล้วแบบไหนที่เป็นภาวะที่ไม่ปกติบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็ภาวะของการช้อปปิ้งที่ไม่ปกตินะคะก็หรือว่าเรียกว่าแบบคลั่งช็อปหรือว่าเสพติดในการช้อปปิ้งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็มักจะเป็นคนที่มีความหมกมุ่นนะคะ
อืม
ที่อยากจะซื้อของนะคะหรืออยากจะสั่งของนะคะ โดยมันจะมีแรงกระตุ้นหรือว่าความอยากมากๆนะคะทำให้คนคนนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานานในการเลือกซื้อหรือว่าสรรหาของนะคะ โดยการ มูลค่าของเงินที่สูญเสียไปจากการใช้เงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวตัดอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เช่นบางทีคนที่อาจจะไม่ได้ใช้จ่ายเงินปริมาณมากแต่อาจจะเป็นโรคนี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืมเช่นเขาอาจจะซื้อน้อยๆแต่ซื้อบ่อยๆหลายๆชิ้น
ใช่
หรือ
หรือว่าเขาอาจจะใช้เวลา ในการแบบท่องไป
อ๋อครับ อ๋อครับ
ในการเลือกของ แล้วก็ห้ามใจตัวเองในการเลือกหรือว่าซื้อได้ยากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้มันเป็นจัดเป็นความผิดปกติหรือเป็นโรคได้ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยภาวะเนี้ยนะคะหรือว่าโรคเนี้ยก็เป็นโรคที่เพิ่งถูก เขาเรียกว่า บรรจุอยู่ใน
อืม
การวินิจฉัยของ WHO นะคะ
ครับ
แม้ว่าการวินิจฉัยของทางจิตแพทย์ของอเมริกันเนี่ยยังไม่ได้บรรจุโรคนี้เป็นโรคนะคะแต่ในฝั่งของ
ครับ อืม
WHO เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับภาวะนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็ในอนาคตเนี่ยคงได้รู้จักโรคนี้กันมากขึ้นนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อาจารย์พอจะมีชื่อโรคไหมครับโรคนี้ว่าเรียกว่าโรคอะไรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็โรคนี้นะคะคืออยู่ในกลุ่มของ คนที่ขาดความยับยั้งชั่งใจต่างๆนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นขาดความยับยั้งชั่งใจในการ
อืม ชอปปิง
ซื้อของใช่ค่ะ
ครับ
ชื่อโรคภาษาอังกฤษก็คือcompulsive buying shopping disorder นะคะ
โอ้ compulsive buying shopping disorder โอ้โอเคครับซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะเหมือนเป็นโรคใหม่นะครับที่เพิ่งนิยามขึ้นมาถูกต้องไหมครับ
buying shopping disorder ค่ะ ค่ะมีคนนิยาม ไว้นานพอสมควรแต่ว่าเพิ่งถูกบรรจุอยู่ในการวินิจฉัยจริงๆของ
ครับ อ๋อ
WHO ค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วอาจารย์พอจะมีลักษณะอาการหรือมี checklist ไหมครับว่าใครบ้างที่เข้าข่ายในการ วินิจฉัยเป็นโรคเนี่ยครับ
ค่ะก็จริงๆก็คล้ายกับนิยามที่พูดไปตอนต้นนะคะว่า จะคนที่มีปัญหามีภาวะนี้ค่ะก็จะขาดการยับยั้งชั่งใจดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลานะคะหรือว่ามีเหมือนปริมาณมูลค่า
ครับ อืม ครับ
ของเงินที่เสียไปในการช้อปปิ้งเนี่ยมากขึ้นจนมันทำให้เกิด
อื ม
ผลกระทบต่อชีวิตประจำวันหรือความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆแล้วก็
ครับ
เมื่อเขารู้สึกกระทบแล้วเนี่ยเขาก็ห้ามใจตัวเองให้ไม่ช้อปปิ้งได้ยากมากๆนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นโรคนะคะ
อืม ครับ
แต่ถามว่าจะอยู่กับโรคนี้หรือว่าภาวะนี้นานเท่าไหร่ขนาดไหนกี่เดือนกี่ปีอันนี้ยังไม่มีนิยามที่ชัดเจนค่ะ
อืม อ๋อแค่ว่าภาวะนี้มันทำให้มีเรื่องของกระทบกระเทือนของการใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงการใช้ชีวิตนะครับใช่ไหมครับทีนี้อาจารย์พอจะมีแนวทางไหมครับว่าสมมุติว่าโอเคแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราสงสัยว่าอาจจะมีภาวะเนี้ยมันจะมีแนวทางในการรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
อาจจะต้องแยกโรคก่อนนะคะว่าภาวะที่เราใช้เงินหรือว่า ยับยั้งการช้อปปิ้งไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากโรคทางจิตเวชอื่นหรือเปล่านะคะที่เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะเช่น
อืม
โรคอารมณ์สองขั้วหรือว่าโรคไบโพล่านะคะ
อืมครับ
ก็คือคนกลุ่มที่เป็นโรคไบโพล่าเนี่ยนะคะอาการในช่วงหนึ่งขั้วหนึ่งของเขาเนี่ยค่ะจะมีอาการที่คลึกครื้นร่าเริงนะคะ
อืม
อยากจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมีกิจกรรมเยอะขึ้นนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการซักประวัตินะคะว่าไม่ใช่โรคไบโพล่า disorder นะคะหรือแม้แต่คนที่มีความเครียดนะคะ
อืมครับ
เขาอาจจะใช้การซื้อของช้อปปิ้งเนี่ยในการบำบัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องรักษาโรคที่มันอยู่ลึกๆของคนคนนี้ก็คือเหมือนโรคเครียดหรือว่าวิตกกังวลอะไรทำนองนี้ค่ะก็
อืม อืมครับ
อาจจะต้องมีการค้นคว้าหาโรคอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับอาจารย์ครับแล้วใครบ้างครับที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเสพติดการชอปปิงนะครับ
ค่ะ ก็จากการศึกษาที่ผ่านมานะคะก็พบว่าคนที่
ครับ
อยู่ในวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะช่วงประมาณอายุ
อืม
20 นะคะถึงแบบประมาณช่วง 30 เนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้มากที่สุดนะคะโดยหญิงชายก็ไม่จำเพาะนะคะเพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยบางรายงานก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้าสู่การรักษาหรือว่ามีการตระหนักถึงภาวะนี้ได้มากกว่าใช่ค่ะ
อืมครับ ได้มากกว่า <chuckles> ครับ
แล้วก็ คนที่เป็นภาวะนี้นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาวะที่อาจจะมีภาวะอื่นเกิดร่วมได้เยอะค่ะ
อืม ครับ
เช่น กลุ่มที่มีการติดอย่างอื่นนะคะเช่นอาจจะ
อืม
ถ้าช้อปปิ้งออนไลน์ก็อาจจะติดอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะคะติดเกมหรือว่ามีการใช้สารเสพติดนะคะอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะมีความเครียดนะคะอะไรที่อาจจะแฝงอยู่หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีภาวะย้ำคิดย้ำทำนะคะ
อืม ครับ
ก็จะพบมีโรคร่วมเกิดขึ้นได้มากนะคะ
ครับอาจารย์ครับแล้วโรคเสพติดการชอปปิงเนี่ยครับมันมีวิธีหรือแนวทางการรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะคือเนื่องจากว่ามันเป็นภาวะหรือว่าโรคใหม่นะคะก็ปัจจุบันนี้ค่ะการรักษาที่กล่าวถึงเนี่ยส่วนใหญ่จะกล่าวถึงการรักษาที่ไม่ใช้ยานะคะ
ครับ
หมายถึงการที่เรา ทำพฤติกรรมบำบัดนะคะหรือว่าเป็นจิตบำบัดนะคะ
อืม ครับ
ในชนิดที่จะเน้นเรื่องของการปรับความคิดแล้วก็ปรับพฤติกรรมนะคะ
อืมครับ
ประมาณ
อยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าถ้าสำหรับคนทั่วไปนะครับจะมีแนวทางในการป้องกันหรือยับยั้งชั่งใจอย่างไรบ้างเวลาชอปปิงเวลาซื้อของเนี่ยครับ
ค่ะถ้ายังแบบอยู่ในระยะที่แบบปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็ อาจจะต้องสำรวจค่ะว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมแบบนี้ไหมนะคะคือต้องรู้ตัวก่อนนะคะแล้วเราช้อปปิ้งนะคะเพราะอะไรยังไงเช่นมันจำเป็นหรือเปล่านะคะหรือว่าในระยะเวลาที่เราใช้กับการช้อปปิ้งเนี่ยมันเริ่มมากไปหรือเปล่าให้สำรวจก่อนนะคะนะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้พอเราสำรวจแล้วถ้าเราเริ่มรู้สึกว่านะคะใน การใช้ชีวิตของเรานะคะมันเริ่มมีผลกระทบจากการช้อปปิ้งละนะคะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องเริ่มนะคะในการจำกัดหรือว่าปรับพฤติกรรมของตัวเองด้วยตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะแนะนำว่าถ้าเราจะแก้ปัญหานี้นะคะหรือว่าป้องกันไม่ให้เป็นโรคต่อไปนะคะก็ ให้ set limit ค่ะก็คือมีการ
อืม
ตั้งเกณฑ์นะคะว่าของตัวเองนะคะว่า
ครับ
เราจะมี list รายการในการช็อปแค่ไหน
อืมครับ
นะคะ จะ จำกัดปริมาณนะคะเงินหรือเวลาที่เราจะเสียไปกับการช้อปปิ้ง
ครับ
นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมนะคะทางที่เราจะใช้เงินนะคะเช่นเราอาจจะมีบัตรเครดิตนะคะหรือว่ามีช่องทางนี้ช่องทางเดียวในการช้อปปิ้งนะคะ
อืมครับ อา ครับ
หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นการที่ต้อง เริ่มลดนะคะการสนใจนะคะแหล่งที่มาของของนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นต้อง
อืม อ๋อ <chuckles>
unsubscribe นะคะ
อาใช่ใช่ครับ <chuckles>
ช่องทางของการขายของต่างๆนะคะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นค่ะ
ครับหรืออาจจะลบแอปไปเลย <laughs>
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะออกแบบ
ครับ
อย่างอะไรอย่างไรเพื่อช่วยตัวเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมท่านใดถ้าเกิดที่ฟังอยู่นะอาจจะสงสัยว่าตัวเองอาจจะเข้าข่ายนะครับภาวะโรคเสพติดการช้อปปิ้งนะครับก็สามารถที่จะ checklist ได้ตามอาการที่อาจารย์ได้เรียนไปแล้วนะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกิติการธนอุดมนะครับจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ ครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน โดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์นะครับ มาให้คำตอบกันครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ได้มีการผ่าตัดเนื้องอกบริเวณไส้ติ่งและลำไส้ใหญ่ มีซีสต์ตรงรังไข่ด้านขวาได้ตัดออก แต่จนป่านนี้ประจำเดือนยังไม่มาเลย ปกติหรือเปล่าคะ และมีแผลนูนในการผ่าตัดต้องทำอย่างไรคะ
ตัดรังไข่หนึ่งข้าง มักจะยังมีประจำเดือนมา คงต้องปรึกษาสูตินรีแพทย์ตรวจฮอร์โมนดูค่ะ ส่วนเรื่องแผลเป็นมักจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าไม่ดีอาจจะต้องฉีดยาลดแผลเป็น โดยฉีดเข้าที่แผลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
หนูอายุ 13 ปี หมอที่ศิริราชบอกว่าจะให้จัดฟัน อยากทราบว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ ผ่อนจ่ายได้หรือไม่คะ แล้วหนูมีโรคประจำตัวโรค SLE รักษาที่ศิริราชอยู่แล้วจะเป็นอะไรไหมคะ
เริ่มต้นที่ 55,000 บาทค่ะ ไม่ได้จ่ายครั้งเดียวค่ะ ถ้าสุขภาพช่องปากดีก็จัดได้ค่ะ ควรมาให้คุณหมอตรวจประเมินวางแผนการรักษาก่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เพศหญิงอายุ 20 ปี มีตุ่มน้ำใสเล็กๆ เล็กมากขึ้นที่มือมา 2 เดือน พอตุ่มเก่ายุบก็จะขึ้นที่ใหม่ บางทีก็ขึ้นที่เดิม แต่ไม่มีอาการคัน มีผิวหนังลอกด้วย อยากรู้ว่าเป็นอาการของอะไรคะ ส่วนตัวไม่คิดว่าเกิดจากการสัมผัสที่แพ้ แล้วควรไปหาหมอไหมคะ เพราะไม่มีอาการคัน แต่ไม่มั่นใจที่มือเป็นตุ่มน้ำเล็กๆเลยค่ะ
เกิดได้หลายสาเหตุ อาจเกิดจากการแพ้ผิวหนังอักเสบ ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
อายุ 32 ปีค่ะ อาชีพพนักงานบริการ ดิฉันเป็นกรดไหลย้อน เหมือนมีอะไรติดอยู่ที่คอตลอดเวลา อาเจียนนอนไม่ได้มาหลายคืนแล้วค่ะ ควรทำอย่างไรดีคะ
ลองซื้อยาลดกรดเคลือบกระเพาะเพื่อบรรเทาอาการก่อนได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนตอนมีประจำเดือนครับ ในช่วง 2 วันแรกที่มีประจำเดือน ผมให้แฟนกินยาคุมฉุกเฉิน 2 ครั้ง 2 วัน พอกินได้ประมาณ 2-3 วัน ประจำเดือนแฟนผมก็หยุดมีเลือดไหล แล้ววันที่ 4 ประจำเดือนมาเยอะมาก วันต่อมาก็มีเลือดออกมาเหมือนมีประจำเดือนเพิ่มมาอีก 2 วันครับ ตอนนี้แฟนผมก็ยังมีเลือดออกเหมือนมีประจำเดือน เป็นมาหลังประจำเดือนวันสุดท้าย 3 วันแล้วครับ แฟนผมจะเป็นอะไรไหมครับ และแฟนผมจะท้องไหม
ในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์ช่วงที่มีประจำเดือนมา 5 วันแรก ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งครรภ์ แต่อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อในโพรงมดลูก การทายาคุมฉุกเฉิน ไม่น่าจะทำให้เกิดผลอะไร เพราะเป็นช่วงที่มีประจำเดือนอยู่แล้ว หลังทานยาคุมฉุกเฉินอาจจะทำให้มีเลือดออกผิดปกติได้เช่นกัน ประวัติที่บอกมาไม่ควรมีการตั้งครรภ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ครับก็ครบแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพสามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบเองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ